คนเนาะไอ้เนาะอ้ายกับน้องมันหนาคือกันนี่หมดทุกคนเนาะหันมาเบิ่งเนี่ย นี่เนาะ แล้วโดนเขา คลิปเทื่อ
กินนมอยู่ นี่งัวด่างตะกี้ตัวน้อยๆ
ราบเป็ดสูตรอันมันนอก
ไป ควรกุ้ง เป็ดตัวใหญ่
สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอันบ้านนอกเนาะทุกคนเนาะอันบ้านนอกมาเปิดคลิปอยู่ ของงัวพออยู่บ้านสวนนั่นแหละตัวมอง ยกเสยเสาโถสางเฮือนใหม่น้องสาวนั่นแหละทุกคนเนาะนี่แหละ อันกล้องไปเบิ่งบรรยากาศที่น่ะ
นี่ดิเอ้านี่ดิ <laughs>
เนี่ยอยู่เถียงนี่
ของเก่า เวลาเดิม แต่ว่ามันก็มืดแล้วตอนนี้ แม่น เฮ็ดหยังบาดนี้
มาเขาก็มาหอดเนาะพอแล้วโดกค้นถา อันนี้น้องสาวมาแต่ชลบุรีกับ น้องเคยเนาะ ก็เลยถือโอกาสมาเล่นเป็นมือ
อือ
แหน่
เออ ผิดกัน
พี่สาวแต่
เห็นหน้ากันบ่ได้นี่ รัก รักทั้งสอง รักทั้งสอง รักทั้งสอง
ไปลูกไป
ฮักกันติล่ะ ฮักกันติล่ะ
แหน่
ฮักกันติล่ะ อืม อืม ไม่เอาค่ะลูก
เพิ่นหวงเป็ดอย่างนี้
โซดาไม่เอาโซดา ไม่เอาไม่เอา
ไปไปไปเศร้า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 
เห็นบ่โซดานั่งลงเห็นบ่
พูน
ไม่เอาหรอกพอแล้วไป
หาพอได้ด้วยหาพอได้ด้วย
ไม่เอาหรอก ไม่เอาหรอก
โอ้ย
ตีเป็ดมาบ่
เราเคยได้เป็ดมาแต่บ้านเพิ่นเนาะบ้านนี้แหละ กันทะลักเนาะ
<laughs> โซดา
เอ้ยศรีรัตนะ แต่น้องเคยศรีรัตนะเนาะเพิ่นได้เป็ดมา
น่ะ โซดามา
เลยถือโอกาสมากินข้าวแลงกับพ่ออยู่พ่อกับแม่อยู่บ้านเพิ่นน่ะแม่ก็จะพูดกับพ่อเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดหยัง
เมียนของ
สวัสดีค่ะไอ้มน
<laughs>
จ้าสวัสดีค่ะ
เอฟ ซี ทั้งหลายเออ
โอ้
นอนเฝ้าไปเลย
เออนอนเฝ้ารถ
นะ นอนเฝ้ารถ
อู้อากาศร้อนคักร้อนแน่เลย
ขั้นแตก หอนข้าวเดียวมึงเหงื่อแตก
โอ้
โอ้ยนี่เป็ดตัวบักแหง
อะใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
อากาศเบิ่ง
อากาศเป็นยังไงมึง
เหงื่อออก
อากาศเป็นยังไงมึง
โอ้สิบๆเลยว่ะ
อากาศเป็นยังไง
เฮ้ยน้องพากันไปอาบน้ำอยู่บ้านหลังไหนเนาะ
เออมันจักนอนเฝ้า เป็นยังคือมาคู่กัน
โอ้
เอายังเขา
พุ่นงัวน้อยก็ออกพุ่น ไปเบิ่งงัวน้อยก็พออวดไปไปถ่ายงัวน้อยเพิ่นเบิ่งแหน่ห้องก็ออกได้อาทิตย์หนึ่ง ไป
ก็ได้หก
ออกได้จักมื้อล่ะ
หกมื้อบ่
หกมือบ่
ถ่ายงัวน้อยจักหน่อย
มาเร็วมาเร็ว นี่งัวเพิ่นอันนี้งัวด่างตะกี้ใหญ่เหรอ ตัวนี้ โอ้นั่นเด้ น้องน้อย มาพี่เร็ว เร็ว
ไปเขากล่องนะเว้ยเว้ยไปเขากล่องนะเว้ย
เร็ว เออเออลบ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 ให้เบิ่ง โอเค โอ้ หิวนม กินนมอยู่ กินนมอยู่ นี่งัวด่างตะกี้ตัวน้อยๆ ที่เพิ่นเคยเอาลงใหญ่ๆล่ะนี่ นี่ เฮ้ย จ้ะโอ้เพิ่นกินนมเพิ่นหิวนมค่ะ งัวน้อยหิวนมแล้ว พ่อก็ออก งัวพ่อก็ออก
ไม่ได้ปวดดีไอ้ โตกมันนอนอยู่คนเดียว
อ๋อ
อยู่นอนแล้วเว้ย
อันคือมานอนอยู่นี่ นี่อีกตัวหนึ่งนี่เพิ่นมานอนเฝ้าอยู่นี่ว่าแม่นคน <laughs>
พี่โอเลียมันก็ได้นอนเลย
ฮะ ฮะมันเป็นจั่งใด ฮะ ฮะมันคือมักนอนเฝ้าแท้ลีโอ ฮะ คือมักนอนเฝ้าแท้
ไอ้เลียก็นอนแบะ
<laughs> โอ้ยลีโอ กล้องหลุด ไฟหลุดเลยใจเย็นลูกใจเย็น หืม น้องก็นั่งเฝ้าอยู่นี่ โอเค เขาไปหาแม่บ่ลูกฮะมันก็หูคน <laughs> อิหยังอะลีโอ ฮะ โอ้เห็นเจ้าของอยู่ อันถึงขั้นตอน หั่นเป็ดแล้วตอนนี้ใส่เบิ่ง
ชำแหละชำแหละพี่น้อง
อืม นี่
ชำแหละเป็ด
มีแก่ข้าวหอมนิดนึง
แกะข้าวเป็ด
นี่ชิมแล้วก็พอ
แกะข้าวเลือด
เหงื่อแตก บ้านอยากกินกะแก่ข้าวบ่
อืม
กินบ่ทุกคนเลย
โอ้ย
ผู้เดียวก็พอ
โอ้ด่านหลายแฮง
โอ้ย โอ้ย
ด่านตั้งแบบสุดยอดอีหลี
สร้างเขาเฮาบ่ได้เฮาบ่
ด่านหลายแห่ง
แม่น
มันกินข้าวแลง
ผู้ใดกินก็อย่าขับรถเด้อช่วงนี้เนาะ
กินข้าวแลงสามัคคีไปเนาะ
กินอยู่บ้าน คนเขาบอก นุ่งนอนไปนอนไปลูกไปนอนไป
โดนๆครบทีมงานครบครอบครัวเนาะทุกคนเนาะ
เทศกาล
พร้อมหน้าพร้อมตา
ไข่มาใส่
พอผมก็มี
อืม
เสร็จละ
เดี๋ยวแม่ไปเอา
พ่อแล้วเว้ย สุดท้ายแม่ผมสุดท้ายน้องกันสุดท้ายน้อง
ใช่บ่
หลังพักแล้วเราก็สินี่น้องมาแต่ ชลบุรี ซิตี้ น้องสาว กับน้องเขยเพิ่นวันหยุดหยุดจักมื้อเกาะ
เรียนบ้าน
ห้าวัน มาสิมา แกะกระเทียมตำต่อพี่น้องท่าเบิ่งตอนแล้วพู้นล่ะ ถึงขั้นตอน
มาทุกคนเนาะอันนี้สูตรอันมันนอกอันมันนอกสิ ล้วนใส่กระเทียมเจียว
อะ
นี่เห็นปะ
เจียวไว้แล้ว หอมห่วย
เจียวไปแล้ว แบ่งมาใส่ล้วนครึ่งหนึ่งเนาะ
ๆ ซิมเบิ่ง <laughs>
แบ่งมาใส่ตัวลวดครึ่งหนึ่งเพราะว่ามันหอม
อืม อืม กวน กลุ่ม ๆ
ล้วนไอ้ล้วนให้เนื้อมันสุกพุ่นแหละเอาแต่แล้วก็สิเข้าสู่ขั้นตอนให้มันเย็นแล้วก็ปรุง ปรุงแล้วก็
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดเนาะทุกคนเนาะ
อันนี้ก็หม้อต้มจ้านี่ โอ้ย ปึ้ม
เอ้ยฮ้อน
อุ้ย เป็นตาแซ่บ
น้ำเดือดบอกๆ มาเดี๋ยวเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงทุกคนบัดนี้
มาใส่หยังแหน่
มาทุกคนเอาเข้าสู่ขั้นตอนปรุงเลยบัดนี้ ปรุง เพราะผู้เฒ่าก็หิวข้าวเบิดล่ะ
<laughs>
มีพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่มากินนำเนาะ
ซอยอันนี้อยู่ เดี๋ยวแต่ปรุงก็แล้วดอก
แล้วแต่ปรุง หั่นผักหั่นหญ้า
มามาแม่กินนะ
พอแล้วบ่เนี่ย
ใส่ สะระแหน่ออกเด็ด
เอาหลายบ่ ให้น้องเด็ดผัก
ๆนี่น้องสาวมันน้องแล้วทุกคนเนาะ
มาพี่หามหาม
แล้วโดนเขา คลิปเทื่อหนาคือกันบ่เนาะ
<laughs> ให้น้องเด็ดผักท่าใกล้แล้วแล้ว สิซอยหอมบาดนี้
อันนี้เป็นน้องสาวอันนี้เป็นน้องเขยเนาะทุกคนเนาะ
อืม
ถือว่าเพิ่นแต่งงาน ไปวังสิบเดือนปะสิบเดือนเนาะ
สี่เดือนแล้วอืม
สี่ห้าเดือนที่แล้วเนาะในคลิปผมนั่นแหละ หลายคนอาจจะ เห็นแบบแบบผ่านๆอยู่เนาะ
แม่น
เพิ่นมาพุ่นล่ะเออเบิ่ง เฮ็ดเรือนเพิ่นเนาะกำลังทยอยเฮ็ด เอาจักปีมาแล้วอะ ว่าเฮ็ดจักปีมาแล้ว
ถูกเลขก็แล้วเลยแหล้วเนาะ <laughs>
คันถูกเลขอาจจะปีเดียวเนาะเอออาจจะเดือนเดียว
อืม
ถ้าบ่ถูกก็สิสองปี
เออ
เหงื่อหามบ่ออกก็บ่ได้เงินเพิ่นคือว่า
ลุ้นกับรถขายออกบ่ออก
อืม <laughs>
เออ
นอนสั่นว่ามีงาน
เออ
เศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องการลงทุนก็ต้องเสี่ยงแน่ทุกคนคือว่าแหละบ่ว่าทุกอาชีพทุก การทำงานนั่นแหละ
อืม
การลงทุนมีความเสี่ยงทุกอย่าง มนุษย์เงินเดือนก็มีความเสี่ยงพ่อค้าแม่ค้าก็มีความเสี่ยง
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเนาะ มาข้าวผีวันนี้
ปรุงบ่ คือบ่ปรุงอยู่นี่
เออมาปรุงผิดกันแล้ว
บ่ มันบ่ได้ใส่หยังหลาย
ยังอีกอยู่ที่เก่า
เออโอเคเดี๋ยวถือไปให้ ปิวซะเนาะ เดี๋ยวสิชิมตำบักแตงเพิ่นก่อน
ตำแตง
เดี๋ยว นะ <laughs>
ผมรสสองส่วน
อะ เนาะ
น้ำเงินออกไว้อย่ามัน
อ๋อ
อย่ามันแฉะ
น้องน้อง
นะ
ปรุงบาดนี่
อันดับแรก ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย นี่เนาะเขาลวนแล้วเป็นแนวนี้นะ เขาลวนแล้วเนาะ หนึ่งช้อน สองช้อน
เออเกลือบ่เนี่ย อ๋อ <laughs>
ผงสด ผงชูรส ใส่หน่อย
ใส่หลายใส่หลายก็ตั้งดีๆแน่นั่นของแล้วน่ะมันเหี่ยเบิดอ่ะ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
อะ ต่อไป
น้ำไอ้กระเทียมดอง ใส่ตัวยามันหวาน
โอ้ สิเป็นคลิปสอนวิธีการบ่แม่นสอนดอกเนาะสูตรไผสูตรมันเนาะ
ไว้สุดมัน
วิธีการเฮ็ด
มันมีร้อยแปดวิธีแล้วทุกคนเนาะแต่ว่า เราต้องใส่วิธีไหน
อ่า
นาว
น้ำก่อน
เออมีดบาดมือแต่แสบมือเว้ย
โอ้ยเสียวดิ
เข้าเขา
มีดคมนะเออ บีบบักนาวลงไปแหน่
ว่าสิว่าสิ หดใส่มีดกับมันแสบมือ ปลา
สิกีดกันแหน่เด้อเพราะว่ามัน
โอ้
แคบ
มันแคบมันแคบ เอาพริกพงเบิดบ่ ไม่ว่า
อะ
เอาบ่
เปิด
ว่าอยู่ มาทุกคนเดี๋ยวขออย่าตำพริกผงก่อน
เอา อ่ะใส่ข้าวคั่วให้เบิ่งก่อน มาหลังจากเรา ตำบักพริกผงแล้ว
คั่วพริกบ่หั่นนี่ตามจับปิดๆอยู่
ไงเด้อ
ยังไงเด้อ
พู้นทางพู้นก็ทอด อิหยังเกาะ
ทอด
บักบักกูด
กับพริก
ทอดลูกโดด
ลุกมาไว้หิวแล้ว
<laughs> คู่กัน
เลือกมากหิว ได้หรอบ่ได้หรอบ่ คั่วแคบไปแหย่กันจะหน่อยเนาะทุกคนเนาะ
อืม
ข้าวคั่วลงไป
ใส่แล้วได้รอบหนึ่งบ่เพิ่น ใส่อีกบ่
หน่อย
เออ สีสันน่ากินแรง ต้มยำ
เนี่ยไปผลดิ บ่หวานบ่ส้มบ่นัว บ่เผ็ด พริกบ่ค่อยเผ็ดปาน กัดโดดๆเอาเนาะ
อ่ะ ขั้นตอนจากซิมแล้วก็
ใส่กระเทียมเจียวหน่อยนะทุกคนเนาะ
ต้นนั้นเด้
พอละ
บ่มีหน่วย
เพิ่มความหอม
ใส่หอมรวม
หอมแซ่บ
สะระแหน่
เอาไปยุ้มมา หอมแด
หอมแดง
ง
หอมแดง
อ่ะเดี๋ยวให้เพิ่น
เครื่องปรุงก็บ่พอปานใด
อิหยังก็ใส่อันนั้นละ แซ่บคือเก่า
สะระแหน่ สะระแหน่สะระแหน่ คนคนคนให้มันเข้ากัน เออเห็นบ่
อืม ก็อยากเห็นเพิ่นนำเดะ
อืม เอ็กโซพระเอกสองเนาะ
<laughs> พอแล้วเนาะ
ไป
โอเค
มาทุกคนมา หน้าตาเฮาเนาะ
งานนี้บ่ เอาเบิดเลย
ไฟก็ใส่หน่อย อืม ลาบเป็ดสูตรอันมันนอก
ไป
มันสิหอมกระเทียมเจียวเพราะว่าเรา เจียวเทียมใหม่ๆแล้ว เอา โรยหน้าอีก หอมห่วยๆไป
ไปเหลือไป กินกันเลย
ไปไป แต่งกินข้าวกินน้ำกัน พาทุกคนมาเนี่ยกินข้าวกินน้ำ ไปยังไปก่อนยายมุน มา โอ้ยนี่แหละอยู่คอกงัวเนาะบรรยากาศ มองเที่ยงหน้าหน่อย มันหักมืดแน่ มืดเป็นมืด เด้อมาเด้อยายม่อน ยังลูก นี่เนาะ แม่น้องสาวตอนกับมุงหลังคาล่ะ มุงหลังคาไปเลย เสาแล้วเบิดเลย แต่มันหักกลางคืนเนาะแนบแนบบ่เห็นคักปานใด มามา อิหยังเดี๋ยวนี้อิหยังเดี๋ยวนี้คิดว่าหยัง เป็ดให้กินยากจนเดึกเว้ย
แล้วคนพิษพยาธิกินแต่เจ็บขิงเลยโอ้
แซงออก
แล้วพี่ก็ไปแล้ว
ผมว่ามาสมมติพี่ต้องการทำ
เอาเอา เอาช้อนก็ได้ช้อน
พริกนี่อย่าง
เอาหยัง
สิกินบ่ตัว
เอาไปตั้งโต๊ะที่เราอย่างนี้โต๊ะ
เออ เอาเก็บออกก่อนก็ได้
ถ้าพี่มาอยู่
บ่
บอก
ไปซื้อไว้ไว้
สาที่เรามาสาที่ไหน
เออ
ที่ว่าสองเดือนมาให้
ตักต้มเอาแต่พี่ตักต้มเอามานำ
เป็นหน่วยค่าถุงเหรอ
ฮะ เอาแต่พี่ตักเอาบ่ซะ แล้วก็ตักเอาโลด
เอาช้อนตักก่อนก็ได้เอา
สาที่เรามา
เอาใส่หม้อนี้เนาะบัดนี้
อืม
เอาตัก
ก็ใส่ไว้
กินข้าวแลงจักทุ่มข้าวแลงสามทุ่ม แล้วไงจะก็ พ่อใหญ่ก็ จอยจนเช้าหิวข้าวแล้ว
จนสามทุ่มเนี่ย
สามทุ่ม
โอ้ย
เตาโยกหน้าโยกหลังกันอยู่
เตาเกียดก็มีว่ามาเตาเกียดเนาะ
โป้ง โป้งขึ้นโป้งลงอยู่เตา
มาไม่กินกันไหม มากินตับเป็ด
อิหยัง
ตลาดตักทำเราตักไม้
อิหยัง
ไม่จริงก็นอนตื่นแต่ว่า
เออลงเดียวกันไม่ย้ายมัน
แต่หญิงก็นอนตื่นใหม่
อ๋อปกตินอนนำบ่ครับนี่
โอ้ยแม่ว่านอนงาน อย่างต้มบ่เพิ่นน่ะ
เออเนาะรอต้ม
เออ
มันถือมาได้อยู่บ่
ยาวที่หลาย่างไปหา
เอามากินหอม ก็เขาไปต้มออกว่า
ย่างไปหา ถูกที่เราเนี่ย แกงใส่จานหากระดาษผู้มาเลยตู่มา ฮะ พี่เจ้านี่กระดาษอยู่มา กินหน้าไปเฮ็ดเด้อกุ้ย
มาฮอดก็ทุ่มหนึ่งแล้วเราก็คั่ว
ยากกว่ากันนี่ว่า
ทุ่มหนึ่งคั่วเฮ็ดแล้วส่ำสองชั่วโมงเว้ย
โคลงกับหาไม่หลานสิต้องโคหา
เป็ดมันกินยากเนาะต้องใช้เวลา ขนาดพ่อทุกคนท่ามันยัง ใช้เวลาสองชั่วโมงเนาะจักสิซอยจักสิรวนจักสิ หาเครื่องหาเครื่องเคียงมันก็หลายเนาะเพราะว่าลาบเป็ดบ่คือต้มไก่ต้มไก่ทัน
มามากูว่าต้มกับมา
มันต้มมันก็สิง่ายแหน่
คือตำคือแต่ตำ
มากินมา
ว่า
เอาผัก
เยอะหมดไหน
มากินนำกันทุกคนบัดนี้ ลาบเป็ด รอบดึก น่าจะว่ามันข้าวแลงข้าวดึก
เดี๋ยวสามทุ่ม
กินยามนี้บ่รู้ว่า
พอนี้ก็ยังปลาคือประมาณ
กินยามนี้บ่รู้ว่าสินอนยามใด
กินหมดกินอยู่หมดแล้ว
อื้อ
อิ่ม
อิ่ม
โอ้ปลามีเยอะ ออกออกกิน
มันก็มันบ่กิน
โอ้ออกกินเป็ดบ่ค่อยกิน
เป็นหยัง
ไปใส่อันที่มีที่ดี
ออดเข้าห้องน้ำ
ครับ อ่าบ่ทันทัก
โดนเพื่อนครับ
รถก็บ่กิน
กิน
กินเนี่ยก็ว่าพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์พันธุ์เนี่ยนะ
ง่ายมันบ่กินมัน
แต่ว่าปีงานนี่อยู่ปีงปีงป่า
บ่ทันทักปานใด
เขากันกินเขาบางคำ ถ้าได้ไต่อันนั้นหัวอยู่
เออแต่บ่เป็นหยัง
กูจะจุดอันนั้นไป
อืม
มันโคตรยุ่งเลย หัวหน่อยทั้งหนอกนะ
ปลาดุกโดดตัวนี้
อ้าวมีอยู่สมมติ
โอ้พริกก็บ่ค่อยเผ็ดปานใด
ปีกา
เขานอนอยู่น่ะบ่มีอยู่เลยเขานอนบ่กล้า
บักนาวก็บ่ บักนาวก็บ่พอ
เมื่อวันนั้นพ่อพริกแห้งไอ้น้องเอาพริกแห้งมาให้ พอจะมาให้ตัวเอาพริกมากูกินได้หรือเปล่า เนี่ยให้เดี๋ยว
ที่นู่นไปตลาด
กินไหม ก็ได้กิน
ที่มันหอนเนาะ
ปีหนึงอะนะมันจะปวดเป็นหัว
อยู่หันแห้งบ่แม่นเขาไม่หู
อ่อนมากินเป็นบ่
อยู่หันแห้งบ่แม่นเขาเอา
กินมันบ่ปานไหนหรอก มาจูมันก็รู้ว่าเราพอก็รู้
ว่า
เอามา แล้วแบบ
เดี๋ยวได้ไปกินผัก
กินหนัก
แต่มาหอยจะกิน
ทุกคนเนาะมันเนี่ยกินข้าวสามัคคีนี่แหละ หาน้องบ่ทันมา สดทำยังไง
เฮ็ดยากเนาะ
กินหลายอย่างจนอิ่มแล้วจนบ่อยากเข้า
วันนี้ยากเพราะว่ามันจะเป็นเด้อเลย
มาเดึกมันก็เลย
หัวข้างหลัง
เป็ดมันได้กินอย่างมาเดึกมันก็เลย ก็เลยได้กินดึก
กินปลานี่กินแนวปลา
เปิดตรงนี้ว่าท่านจะแปลงแต่จานน้ำฝนได้อยู่ดี
นะคนเนาะ อันนี้เนาะอ้ายกับน้องมันหนาคือกันอยู่หมดทุกคนเนาะอันนั้นเบิ่งเนี่ย นี่เนาะ หัวไผหน้าตาไปจังไดเนาะจะฝากคอมเมนต์ในเด้อทุกคนเนาะ คือกันอยู่บ่เนาะคนเนาะ เขามีกันที่สองคนเนาะอ้ายน้องนี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นน้องเขย อันนี้เป็นพ่อใหญ่ เป็นพ่อเนาะทุกคนเนาะเป็นแม่ใหญ่
ไม่ไงเลยบอกครับเนี่ย
เออพ่อก็ไม่บ่
ไม่ก็ของ
เป็นพ่อเป็นแม่
ว่าใจว่ายังบ่อยากเฒ่าเลยเนาะ ไม่กิน
เป็นพ่อเป็นแม่คือกัน
ไม่กิน ไม่กินกัน แต่เป็นไงแท้ๆบ่ได้มาเนาะทุกคนเนาะเราเพิ่นเพิ่นนอนเว้นอยู่
เอายังหนุ่มๆยังลอยๆเลย
หมายมัน
คุณแม่
เมื่อน้องกันเนี่ยเขาก็
คนนารุดเนี่ยแต่ว่าเขานับถือเราบ่ได้เอิ้น บ่ได้นับถือเป็นเจียวเลย
อันนี้ก็คุณแม่
นับถือเป็นนายอยู่เด้
ก็บ่แม่น
บ่ได้ว่ามีได้ อายก็เป็นนายอยู่เด้
ไม่บอกว่าแขนยัง
อ่ะพอคิด
เห็นเที่ยวมานี่ว่าแต่ว่าเนี่ยก็ไม่รู้เถอะว่าเที่ยวว่าแล้วก็มามาหาข่อยนี่
หยาบอยู่บ่
เออแล้วมาหาข่อย
เพราะทุกคนเนาะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ล่ะจังพอกันคลิปหน้าเด้อคลิป
ก็กอกส่วนบ่แขนทั้งหมดว่าเขาได้บ่แขน
เออ
เป็นการเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆซื่อๆเนาะทุกคนเนาะ
น้องเที่ยวมาหาข่อยนี่ล่ะ
บ่ยามกินได้อยู่
น่าก็มาหาข่อยข่อยว่า
ลาบปิดรอบดึก
ลาบปีแซ่บแซ่บ
แต่ว่า
โดนๆพร้อมหน้าพร้อมตากัน
แต่ว่าเงินข่อยบ่หลายแต่ว่านั่งกินข่อยก็พอมีพอให้กินอยู่ มื้อนั้นก็มื้อนั้นก็ต้มปลาก็หน่อยมื้อนั้นก็ต้มปลาก็หน่อยสู้กิน
คนมาลาบไปกินอยู่ท่าแซ่บแซ่บลาบเป็ด
โอเคโอเค
ลาบเป็ดได้มันนอกเนาะ
โดนๆกับ โดนๆมาเถื่อ
อืม
น้องมาก็ได้ถือโอกาสมากินข้าวแลงสามัคคีพร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะทุกคนเนาะ
กินได้เขาอยู่ลูกว่าเรา
ฟังการหมดอะไรก่อนนะ
แต่ละข้างแต่ละ
สิบหกสิบเจ็ด
ต้มปลาก็หน่อยสู้กินพอเก่าหงมื้อนั้น
สามสิบเจ็ด
เอาหงกินต่อว่ะ
ไปทุกคนเนาะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละพอคลิปหน้าทุกคน
โอ้ยจะเสริมยังอยู่บ่
สวัสดีครับบ๊ายบาย
มันยังอยู่ได้บ่
คือขอสวย
มันมาตากอีกที่เรารู้ว่าเราบ่ได้บ่
น้องหมอคือบ่ตักมาใหม่
เดืออยู่ปะ
อันนั้นเหลือเยอะอยู่
มาตากที่เราลาบ
เฮ้ย
ตากออกมา